สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงแกงเขียวหวานนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าแกงเขียวหวานเนี่ยมีหลายสูตรมากๆนะครับผม แต่ว่าทุกสูตรหลักๆอ่ะก็จะมีวัตถุดิบต่อไปนี้นะครับ ผมจะบอกวัตถุดิบและบอกเลยว่าอาหารชิ้นนี้เนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้หรือเปล่า ก็ มาดูกันว่า วัตถุดิบของแกงเขียวหวานนะครับผม อันนี้ผมจะพูดถึงแกงเขียวหวานไก่เนาะ ก็ วัตถุดิบที่แกงเขียวหวานต้องมีเนาะกะทิ ปกติกะทิเนี่ยจะมีค่า pH อยู่ที่6ถึง7นะครับ ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7 แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชิ้นนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม แล้วค่า pH ของกะทิมีค่าอยู่ที่6ถึง7นะครับ มันต่ำกว่า 7 ใช่ไหมมันมีกรดใช่ไหม ใช่ แต่ว่าหลังจากที่ผมหาข้อมูลมานานนะ 5 6 7 เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าการกรดไหลย้อนจะกำเริบเลย นี่แสดงว่าแทบจะไม่มีกรดเลยนะครับผม ในแหล่งอ้างอิงได้บอกว่ากะทิจะมีกรดหรือไม่มีกรดเนี่ยขึ้นอยู่กับวัตถุดิบนะครับผม ถ้าไม่มีกรดก็จะเป็นอาหารอัลคาไลน์เลย อาหารอัลคาไลน์จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนมากๆนะ เพราะว่าอาหารอัลคาไลน์เนี่ยสามารถทำให้กรดในกระเพาะแปรสภาพกลายเป็นด่างได้ แต่ว่าถ้าน้ำกะทิ ที่ทำจากน้ำมะพร้าวสดน้ำกะทินั้นกรดจะน้อยหรือไม่มีกรดเลย ซึ่งจะกลายเป็นอาหารอัลคาไลน์แต่ถ้าหากน้ำกะทินั้นทำจากน้ำมะพร้าวแห้งก็จะมีกรดนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเราไม่สามารถไปรู้กระบวนการผลิตของบริษัทเขาหรือโรงงานได้เลยนะครับผม ในฉลากก็ไม่ได้บอกตรงนี้ด้วย ก็อาจจะเป็น ที่ดวงหรือเราอาจจะต้องลองน้ำกะทิยี่ห้อนั้นก่อนนะครับผม วัตถุดิบต่อไปเนื้อไก่ เนื้อไก่จะมีค่า pH อยู่ที่ 6.26 ถึง 6.30 ก็กินได้ไม่มีปัญหาครับผม วัตถุดิบต่อมาพริกแกงพริกแกง ขึ้นชื่อว่าพริกคนเป็นกรดไหลย้อนควรหลีกเลี่ยงนะครับผม เพราะว่ามันสามารถ กระตุ้นกรดในกระเพาะให้หลั่งออกมามากกว่าเดิมได้ ต่อมา มะเขือพวงนะครับผม มะเขือพวงเนี่ยผมต้องบอกว่า ปกติข้อมูลอะทั้งหมดเลยอะผมจะนำมาจากเว็บต่างประเทศนะ แต่ว่าผมมาขอโทษด้วยที่ไม่สามารถหาค่า pH อะของมะเขือพวงได้ แต่ว่าผมก็เจอแหล่งอ้างอิงนะจากแหล่งต่างประเทศก็ได้บอกว่ามะเขือพวงเนี่ยดีต่อการย่อยแก้ปวดท้อง แก้อาการท้องผูก แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วย ไฟเบอร์ดีต่อคนเป็นกรดไหลย้อนมากๆ เพราะว่าทำให้กระเพาะและลำไส้อะทำงานดีขึ้น ทำให้เราย่อยง่ายขับถ่ายง่าย และไฟเบอร์ยังช่วยดูดซับกรดซึ่งจะทำให้กรดในกระเพาะน้อยลงด้วยครับผม ต่อมาที่มะเขือเปราะนะครับผมมะเขือเปราะค่า pH อยู่ที่ 7.5 และมะเขือเทศเปราะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มะเขือเทศเปราะมะเขือเปราะเนี่ยถือว่าเป็นอาหาร alkaline แล้วก็มีไฟเบอร์ช่วยย่อยด้วยนะครับผม พริกชี้ฟ้าแดงพริก หลีกเลี่ยงก่อนดีกว่าครับผมใบโหระพา ค่า pH ของใบโหระพาอยู่ที่ 8.0 นะผม โอ้นี่มันแทบไม่มีกรดเลย แล้วก็ถ้าจะอ้างอิงจากเว็บ Health Site นะครับ ใบของโหระพาเนี่ย ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารได้ เพราะว่ามีไฟเบอร์นะผมในแหล่งอ้างอิงอ่ะเขาบอกว่าเคี้ยว3ใบอ่ะก็สามารถช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้แล้ว โอ้โหไม่รู้เวอร์ไปหรือเปล่านะ น้ำปลาค่า pH ของน้ำปลาจริงๆจะอยู่ที่ 4.97 นะครับผม จริงๆมันก็ไม่ควรกินสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อน ด้วยค่า pH ขนาดนี้เนาะ แต่น้ำปลาไม่กี่หยดอ่ะ ไม่มีปัญหาสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนหรอกนะครับ จริงๆแล้วถ้าทุกคนอ่ะเพื่อนๆพี่น้องถ้าฟังมาทั้งหมดเนี่ย โดยรวมแล้วอ่ะ แกงเขียวหวานเนี่ยเหมือนเป็นอาหารสุขภาพที่คนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกินได้เลยนะครับผม แต่ผมคิดว่า ไม่แนะนำดีกว่านะผม เพราะว่า แกงเขียวหวานมันค่อนข้างมัน มันก็มันจากกะทินี่แหละครับผม และเราเองก็ไม่รู้เลยว่ากะทิอ่ะที่เราได้กินเนี่ย ทางโรงงานหรือว่าทางบริษัทอ่ะที่เขาผลิตออกมา ใช้มะพร้าวสดหรือมะพร้าวแห้งนะครับผม ดังนั้น ก็ ส่วนตัวนะ หลีกเลี่ยงก่อนดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างมัน เรากินแกงเขียวหวานแล้วก็ต้องเอาแกงกับซุปแล้วก็ต้องมาราดกินกับข้าวใช่ไหมผมว่ามันค่อนข้างมันไปหน่อย จริงๆแล้วก็จะบอกว่าไงเนี่ย จะให้กินแกงเขียวหวาน จะให้ตักมาแค่ไก่ ตักมาแค่มะเขือพวงมันก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็มีความเข้มข้นของน้ำกะทิอยู่อะครับผม ดังนั้นก็หลีกเลี่ยงก่อนดีกว่าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ